ສຸກສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ທຸກທ່ານ ພາຍໃນປະເທດ ແລະ ຕ່າງປະເທດ ຢູ່ດີມີແຮງທຸກທ່ານພີ່ນ້ອງເດີ. ສະບາຍດີ FC ອາເຕະ ແມ່ໃຫຍ່ຂຽວ ຢູ່ເຢັນເປັນສຸກ ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ໝັ້ນຍືນຮຸ່ງເຮືອງທຸກໆທ່ານພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາພົບພໍ້ແມ່ໃຫຍ່ຂຽວອີກແລ້ວ ຄືເກົ່າເໝືອນເດີມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕື່ນຕາມາແຈ້ງແສງອະລຸນມື້ໃໝ່ມື້ນີ້ ແມ່ໃຫຍ່ຂຽວລຸກແຕ່ເດິກຕື່ນແຕ່ເຊົ້າ ໜຶ້ງເຂົ້າເປົ່າໄຟ ແມ່ໃຫຍ່ຂຽວກັບແม่ໃຫຍ່ຄູນກຽມມາ ຂຶ້ນນັ້ນ ຫໍແຈກໃໝ່ເນາະ ຢູ່ບ້ານແມ່ເຖົ້າຄອມມີ ອັນໜອງຊີໂນເນາະ ບ້ານເປັນບ້ານນ້ອຍໆ ບ້ານປ່າຄາດອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ໃຫຍ່ຂຽວຊິຖ່າຍລອບໆໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຊົມວິວບັນຍາກາດບ້ານແມ່ເຖົ້າຄອມມີເນາະ ຕາມວັດວາອາຮາມເນາະ ບ່ອນພະສົງອົງພະເຈົ້າ ຕາມມາຈາກນັ້ນ ແມ່ໃຫຍ່ຂຽວກະກຽມ ຢູ່ດີມີແຮງ ຢູ່ດີມີແຮງ ຂອບຂອບໃຈນ້ອງນຸ່ງເອີຍ ທຳບຸນທຳທານນຳກັນນະ. ໂອ້ຍ ຈະແມ່ນເຫຼື້ອມຫູເຫຼື້ອມຕາ ເຈັບຕາເດ້ນີ້ນະ ຈັກວ່າ ຄັນວ່າຍາມຊິລົມກະຊິຄັດໆຂຶ້ນ ແມ່ນປະດົງເບິ່ງຊົງ ຊິຄັນໆ ກະແຕ່ວ່າບໍ່ແຮງຫັ້ນນະ ພໍຫຍິກໆແງກໆ ວ່າຂໍໂທດນຳພໍ່ແມ່ FC ເນາະ.
ຜູ້ໄດ້ດີກໍໄດ້ດີໄດ້ເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ ໄດ້ດີບໍ່ໄດ້ດີ ມາແກງໜໍ່ໄມ້ ໂອ້ຍ ແກງໜໍ່ໄມ້ບໍ່ ຫຼືວ່າແກງຜັກແກງໜໍ່ໄມ້
ມີຫຼາຍບ້ານຫຼາຍຊ່ອງເນາະ ມາເຕົ້າໂຮມກັນ ບ້ານໃກ້ຊິດຕິດແທດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກຽມແຫ່ແຫນ ຕາມຮີດຄອງປະເພນີຂອງລາວໆເນາະ. ຄືຊິແມ່ນສາມຮອບເບິ່ງຊົງ.
ເອົາ ເດີກະອອກຕົນ ຫຼືວ່ານາງເຖົ້ານາງແກ່ເຮົາ ກະກຽມມາເດີ
ຖ້າຕໍ່ຍອດດອກ.
ເພື່ອຮຽນເພື່ອຄົນກັນເນາະ. ເອົາ ທັງເຖົ້າທັງແກ່ເຮົາ ຫຼືວ່າຊິຫຼອດເຮົາ ກະກຽມເດີ ແຕ່ລະຄົນ ແຕ່ລະຄຸ້ມ ແຕ່ລະບ່ອນ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ
ດີມີແຮງ.
ປົດເກີບບໍ່ເນາະ?
ບໍ່ປົດຕິ. ໂອ້ຍ ໄປປົດກັບບາງຢ່າງເຫຍໜອງເບິດແຫຼະ ຢ່າໄປປົດມັນ. ຮິວ ອາໂຫ ເຢິກຊາເຢິກເພິ່ນວ່າ.
ເນາະ ເພິ່ນກໍໄດ້ມາຮ່ວມເນາະ ຫຼາຍຢູ່ເນາະ. ກຸ່ມຂອງເຮົານີ້ກໍບໍ່ໄດ້ປະໄດ້ຖິ້ມ ກໍບໍ່ໄດ້ລະໄປ ที่ไหนดอกเนาะ แล้วก็เป็นเรื่องของคุณ
ท่าเยอะฮิว
เนาะ ทางครูบาอาจารย์
ฮู้
เอา สาธุ
ซา
อนุโมทามิเด้อสาธุ
โอ้
เอา
ซา
สาธุ
โอ้
อนุโมทามิสาธุเด้อ
ซา
ขอให้ปักกลุ่มสุ่มเย็นเนาะ อยู่ดีมีแฮงเบิดทั้งครูบาอาจารย์เฮา ได้ขึ้นกุฏิวิหารใหม่เด้อ เอาเป็นสิริมงคล
เฮ็ดตามฮีตตามคองประเพณี
แก่บ้านแก่เมืองแก่ลูกแก่หลานแก่นอแก่แหนงที่เฮาต่อไปภายหน้า
ของลาวๆพี่น้องเอ้ย กุดก็บ่ได้ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ย
ทั้งครูบาเฮาแต่ละ
เป็นกุดของไอ้แม่เฒ่าคอมมีเพิ่นนั่น
วัดแต่ละว่า วัดใต้วัดเหนือวัดใกล้วัดไกลก็ขอให้อยู่ปักกลุ่มสุ่มเย็น
เฮือนเก่าเพิ่นเนาะเพิ่น สลาทานข้าวเนาะ
เนาะ ให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี
ของน้าสาว แม่ใหญ่เขียว
ทุกข์ทุกข์
ทานข้าวแล้วเพิ่นมาสร้างกุด
ทุกข์เรื่องกับเรื่องได้ก็ตามเด้อหามาบุญมา
ฮิว <laughs> โอ้พระเทว จ้า
นั่นแหละเนาะ เรื่องตัวคุณเนาะ
ฮิ ว
ฉันมันดีเนาะ คือ ทางลูกจุกขึ้นแบบนี้เนาะ วัดว่าอารามเฮาก็บ่ได้ พระก็บ่ได้ขึ้นบ่ไปทางใดดอกเพิ่นก็ได้เนาะ ถือว่าชาวบ้านเฮาก็ถือว่า
จ้า
สร้างสาพัฒนามา ผ่านผ่ามานี่ก็หลาย รูปแบบแต่บ่ขึ้นคือบ้านอื่นๆเนาะ ในใดก็บ้านน้อย สู่ชนไปเนาะ เฮ็ดชมบ้านน้อยเฮานี่แหล้วเนาะ บ้านอื่นก็คือกันนั่นแหละเนาะ เพิ่นก็ หลายๆเนาะ เฮ็ด ก็ได้มา ก็มีอุปถัมภ์ค้ำชูแก่บ้านแก่เมืองแก่ลูกแก่หลานต่อไปเนาะ ถ้าเฮาก็บืนลูกบืนกายไปนำมาแล้วเนาะ เป็นบ้านเป็นเมืองเป็น พิธีเป็นการต่อไปข้างหน้าเนาะ แก่ลูกแก่หลานแก่บ้านแก่เมือง
ได้ฮอดสามหอบเลยพี่น้องเอ้ย
นิมนต์เด้อขนอยเด้อ นิมนต์นิมนต์
พระสงฆ์พระเจ้าเพิ่นเกียมขึ้นกุฏิเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยนิมนต์ โอ้ย เห็นนะเฮิงๆจังพ่อหน้าเทื่อหนึ่งขนอย นานๆจึงพ่อหน้าเห็นกันแต่ละเทื่อเนาะ
แม่ใหญ่เขียวก็ถ่ายเจาะๆพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ
คันบ่มีเวียกก็บ่เห็นกันใดขนอย คันมีเวียกก็เห็นอยู่ซั่นแหละเนาะ ทางครูบาอาจารย์เฮาเอา เคารพนับถือ เอา
เปิดห้านขาย มีแต่ยามว่า
นางอามเพิ่นได้จังฮู้
ลง
หาก็ได้ หาก็ได้ 5 มื้อมื้อนี้แหละ 5 มื้อ 6 มื้อมื้อนี้แหละ มื้อนี้วันจันทร์บ่
ล่องล่องมอนน่ะเสียไปใส่ลูก ไอ้ล่อง
เป็นบ้านป่าคาดอนนะพี่น้องเนาะ มีแต่ป่าไม้ป่าตอกนะพี่น้องเอ้ย
ใส่บาตร
มีแต่ทิวทัศน์ธรรมชาติเนาะ บ้านแม่น้องคอมเนาะพี่น้องเนาะ
ก่อนเด้อ
บ้านน้อยๆ
ไผใส่แล้วก็ลงไปนำ มันบ่มีบ่อนนั่งเนาะ ไปพักถ่าอยู่ล่าง เชิญ เชิญ ใส่รถเด้อ
เอามา
เจ้าภาพเจ้าศรัทธา ผู้อุปถัมภ์ เชิญตักบาตรก่อน เอาพุทธบุตรเข้ามาก่อน พุทธบุตร ตักบาตรก่อน
ลูกติ่งกับลูกติ่งกับซุมเฮาบ่หั่น ลูกติ่งแต่เฮือนซุมเฮาบ่ ลูกติ่งเก่าบ่
เออ เฮือนแม่นเบิด
เริ่มใส่เลย
อันนี้ก็สิว่า อันนี้เป็นอันผู้เจ้าของอันเฮือนได้พี่น้องเอ้ย
เออ
เฮือนเป็นน้องชายของแม่ใหญ่เขียว เพิ่นได้มอบถวายเฮือนหลังนี้เข้าไปนะ เข้าวัดเนาะ แต่ปีกายนี่เพียวว่าน้องเอ้ย ถวายเข้าปีกายนี่เนาะ เพิ่นมีใจน้ำใจ อยากกินอยากทานเนาะ เพิ่นอยากอัน อยากทาน เพิ่นสละเฮือนหนึ่งหลัง มอบเข้าวัด พอดีสร้างเป็นกุฏิหลังน้อยหลังหนึ่งพี่น้องเอ้ย
มีบาตรสวรรค์เด้อ
เป็นน้องชายแม่ใหญ่เขียวเนาะ เว้าก็บ่เป็นเนาะ น้องชายกันยุบๆ ยิบๆ อะอะอิอิอยู่พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเป็นอ้ายแม่ แม่เฒ่าคมมี
เห็นเงินเรา เราก็ให้
โอ้ย เพิ่นเต็มเลย มีแต่สิตาขึ้นเกียมใส่บาตรแล้วก็ยา มันละเนาะ มันบ่ได้หลังใหญ่ปานใดเอ้ย
ขันแดนกลางมัน
ขันแดนกลางอีกบ่
เออ ปวด
ขันเป็นห้องบ่
เป็นห้องเนาะ
จักเว้าหยังเด้ ผู้พิงไฟก็พอพิงไฟเนาะ หนาวเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้
อากาศเย็น 14 องศา
14 องศาบ้านแม่ใหญ่เขียวเนาะ
ພ້ອມຈິດພ້ອມໃຈ
ສົມມາພໍຄວນລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາໃນຮອດນີ້ແມ່ໃຫຍ່ຂຽວ ຄລິບນີ້ກໍຝາກກົດໄລກົດແຊ ຕິດຕາມຊ່ອງອາຕິແມ່ໃຫຍ່ຂຽວເດີ ເປັນກຳລັງໃຈສູ້ໆຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຈິດໃສ
ຜິດພາດປະການໃດຂໍໂທດຂໍອະໄພພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທ້າຍສຸດຂໍອວຍໄຊໃຫ້ພອນ
ຖວາຍທານ
ຄຸນສີພະລັດຕະນະໄຕ ແກ້ວທັງສາມ ແລະສິ່ງສັກສິດໃນໂລກ ຈົ່ງບັນດົນບັນດານປົກປັກຮັກສາຄອບຄົວຂອງພວກທ່ານໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຢູ່ເຢັນເປັນສຸກ ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ໝັ້ນຍືນຮຸ່ງເຮືອງທຸກໆທ່ານ. ສາທຸ ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.
ເສົາຫຼັກແທ້.